สวัสดีครับ วันนี้มีของดีมาฝากกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Mitsubishi New Lancer ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นรถเจ้าของคนเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ สีสันสวยงามเลยครับ ตัวถังสวยเดิมบาง ไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยน้ำท่วมด้วยครับ ตัวเครื่องก็จะเป็น สี่ จี สิบแปด หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ ครับ คันนี้จะเป็นตัว CNG เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ คันนี้ทดสอบทางไกลมาแล้วนะครับ ขับมาเองเลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ หวดยาวๆเลยครับ ผ่านฉลุยเลย ดูครับ ตายังใสๆกันอยู่เลยครับ คันนี้ระบบเบรกจะเป็นแบบ เอ บี เอส แล้วนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ดูครับ ยังสวยๆใสๆกันเลยครับ รถเดิมๆครับ บอดี้สวยเดิมบางครับ คันนี้เสนอขายในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คุณภาพสมราคาแน่นอนครับ ไม่ต้องสงสัยเรื่องราคานะครับ เพราะว่าราคาเปิดตามคุณภาพครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังดำนะครับ สวยสะอาดเลยครับ นะครับ ยังสวยสะอาดเดิมๆครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักนะครับ นะครับ เป็น CNG เดิมๆจากโรงงานครับ ใช้งานได้ปกติครับ โคตรประหยัดเลยครับ บอกเลยประหยัดมากๆ ถึงจะปิดใช้แค่น้ำมันอย่างเดียวก็ประหยัด เหมือนกันเลยครับ สรุปนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นนะครับ ทางไกลได้ กระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงครบครับ กระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้าได้ครับ สีสัน รอบคันเดิมสวยงามก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยครับ จริงๆจะให้เกือบเกือบร้อยก็ยังได้ แต่มันเป็นรถมือสอง พูดเยอะไม่ได้ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ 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 เจ็ด เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรครับ ให้ไวเลยนะครับ รถสวยๆ ใสๆ เดิมๆ บางๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาดูมาลองยังไงก็จบครับ รับประกันให้เลยครับ วันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ